สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนออกมาเที่ยวค่ะ มาตกปลากันค่ะ ค่ะมาดูกันว่าเราจะได้ปลาไหมวันนี้ วันนี้อากาศดีค่ะ บรรยากาศดีๆ เข้าป่าตกปลากันค่ะ อ๋ อ
Do you want to just have a look down the end? So, like they were saying, it's the river mouth that meets the lake is where the best
Yep.
stuff is. You just see as far as it goes. If there's nothing better, we'll come back.
ค่ะทุกคนคะที่นี่เรียกอ่า Plainfield นะคะเป็นเป็นแม่น้ำแล้วก็อยู่ใกล้ๆทะเลสาบนะคะ แล้วก็มันจะเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะทุกคนจะเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วตรงแม่น้ำตรงนี้ก็จะมีคนมาตกปลาบ่อยๆนะคะ แต่เราเพิ่งมาทางนี้กันครั้งแรกนะคะ ไปค่ะ ไปหาดูที่ตกปลาก่อนค่ะ It's fish.
Maybe a turtle.
They have some little fish.
It is.
What the, what's name of of this river? Lo? What's what name of this river?
What? Mitchell.
Mitchell Mitchell River.
Can you keep exploring?
Alvin?
Hello.
Lo?
Oh, look, look at look at the water.
I Tid.
Yeah.
I Tid.
Hey, look at a lizard on the log.
Someone see. Mm. Even scare human.
You want to see it run?
Charge at you.
Very long. But turn back.
It doesn't move.
Say hi.
And they're going to constantly, constantly, they kissing.
Ooh, that's <laughs> คนไทยกับยานอยู่เถอะ Can have uh, but all big tree, look, look, so big. Wow, this one. Look at this one. No bar. That very clean, very fine. Like that. When you shave. ค่ะ อากาศดีมากเลยนี้ดู กำลังหาอ่า ที่ตกปลาอยู่นะคะกำลังหา location อยู่ แถวนี้อากาศดีมาก ต้นไม้ใหญ่ ด้านนู้นนะคะไกลๆตรงนู้นมองเห็นนู้นคือ ทะเลสาบค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆ ออกมาตกปลา ในรอบหลายๆอาทิตย์ค่ะ วันนี้เอาพี่เบิ้มออกนะคะ สมาชิกใหม่ พาพี่เบิ้มออกมาตกปลาครั้งแรกค่ะ นี่พี่เบิ้มเรา สมาชิกใหม่ของบ้านทรายทอง ดูก่อน จะมีที่ไหนน่าตกปลาไหม ยังไม่ได้ตกเลยค่ะทุกคนมาตั้งนานแล้ว จะได้ปลาไหมวันนี้ ปกติได้ตลอดนะคะ ไม่เคยกลับบ้านมือเปล่า เดี๋ยวก่อน ดูก่อน อืม อากาศดีมากๆ เจอแล้วค่ะ นี่จะตกปลาตรงนี้ละค่ะ มีทางเข้าตรงนี้ เด็กชายเอาวินมาแล้ว ยูยูลัว ฮะ อ๋อ สวยมากทุกคน อยากมาอยู่ที่นี่แท้ Oh, so nice.
No.
อันนี้เป็นเมืองติด ทะเลสาบนะคะทุกคน สวยมากๆ แต่บ้านหลังสวยๆ